ล่าสุดผมได้ไปลบเล้ากับทางผู้ที่ขายมีดพับให้ผมครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ ผมได้ไปคุยกับเขาแล้วเจรจาว่าพี่รู้สึกว่ามีดพับรุ่นนี้ของพี่เนี่ยนะ พอไปเทียบกับรุ่นที่มันแบบ รุ่นอื่นที่เขาทำมาประชันกันเนี่ยบอกว่ามันยังด้อยอยู่นะในหลายๆเรื่องผมก็แนะนำไปนะครับปรากฏว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยพอค้าขายแบบตรงไปตรงมาศัตรูเพียบนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้คุณได้ฟังกันแล้วกันนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรตรงนู้นครับ 063-130-5304 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมอ่ะแล้วศัตรูเพียบยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นเจ้า3กล่องนี้ไหม เนี่ยนะ3กล่องนี้คือมีดพับที่ผมได้ออกคลิปวิดีโอไปเมื่อคราวครั้งกระนู้นเลยแต่ผมเอาไว้ท้ายคลิปวิดีโออันเนื่องมาจากว่าผมยังไม่มีเวลาในการที่จะแกะดูใช่ไหมวันนั้นก็เลยลองหยิบมาแบบ sample แบบน้ำจิ้มนะครับสิ่งที่พบเจอก็คืออ่ะผมให้คุณดูแบบนี้ อ่ะ มับเขาให้ เย้ย <laughs> คือแบบดูในซองแบบนี้ หรูหราเอาเรื่องนะครับผมก็ดูแล้วก็โอเคก็ใช้ได้แต่ว่าในส่วนของการติติงก็คือในเรื่องของซองนะฮะ ที่ผมติติงครั้งแรกคือเอ๊ะทำไมซองมันดูไม่พรีเมียมเลยนะทั้งที่แบบเป็นราคาที่แพงอยู่นะเจ้ามีดเล่มนี้นะฮะปรากฏว่า มีหลายจุดนะครับที่เป็นข้อเปรียบเทียบของแบรนด์เดิมกับแบรนด์ตัวนี้ ของสึบาราชิที่ผมเคยนำมากับตัวนี้เมื่อเทียบกันแล้วนะฮะ ก็มีหลายจุดที่ผมยังไม่ค่อยโอเคก็เลยได้เอานำพาเรื่องราวนี้ไปบอกกับทางผู้ที่รับมาบอกว่าพี่มันน่าจะมีการปรับปรุงสักนิดหนึ่งนะผมว่าเพราะว่าเล่มเนี้ยผมขายให้กับลูกค้าเนี่ยแล้วพี่เองก็ขายลูกค้าเล่มละ950เล่มละ 1,000 เล่มละ 1,100 เนี่ยนะผมว่าราคาขนาดนี้มันน่าจะโอเคนะที่จะต้องปรับปรุงคุณภาพให้มันเหมาะสมนะครับก็เอาเป็นว่าล่าสุดก็ทะเลาะกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้คุณได้ดูกันอ่ะสมมติตอนนี้นะ อันนี้ขายนะคุณผู้ชมครับแต่ไม่ใช่ว่าถึงกับแย่จนกระทั่งแบบมันขายไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็มีข้อดีของมันแหละแต่ว่ามันแตกต่างจากรุ่นที่ผมเคยเอามาแค่นั้นเองนะอ่ะ บริเวณตัวซองเนี่ยนะมันเป็นซองหนัง PU อัดครับคุณผู้ชมซึ่งก็รุ่นเก่าไม่มีแต่รุ่นนี้มีให้ซึ่งผมก็ไม่อยากจะติเกี่ยวเรื่องซองมากนักเพราะตัวที่ผมเคยเอามามันไม่มีนะแต่ว่าตัวนี้เขาทำซองมาได้ใส่เอาแค่นั้นดีกว่า ได้ใส่เพราะว่าดูเรื่องของความเรียบร้อยความหนาความทนทานเนี่ยผมมองว่าสำหรับผมคือมันยังดูไม่ทนทานเท่าไหร่แต่มีให้ก็ดีแล้วอ่ะเป็นบุญแล้วอ่ะมีให้ก็ถือว่าดีนะเป็นหมุดทองเหลืองอ่ะผมว่าแกะมาดูปั๊บเขาให้นี่ คุณผู้ชม มันคือมีดพับหอยเป่าฮื้อนะ หอยเป่ามือเป่ามือเหมือนกันนะ <laughs> หอยเป่าฮื้อที่ผมอยากจะรีวิวให้คุณได้ดูกันสำหรับรุ่นนี้ ผมเนี่ยนะรับหอยเป่าฮื้อมาไม่รู้กี่เล่มต่อกี่เล่มแล้ว ผมรู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยพอจับแล้วปั๊บเนี่ยครับเรื่องของน้ำหนักหรือเรื่องขององค์ประกอบต่างๆสัดส่วนต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะแต่ว่าพอไปเทียบกับรุ่นเก่าๆคือผมเคยประทับใจรุ่นก่อนๆมาอยู่หลายตัวนะครับแต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่ก็แนะนำเข้าไปอะยังไงเดี๋ยวผมดูให้แบบนี้ครับ ในส่วนของหอยเป่าฮื้อเนี่ยเอาแท้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับสีสันชัดเจนสีสันเนี่ยออกจะดูดีด้วยแหละนะชมแบบนี้เลยว่าสีสันหอยเป๋าฮื้อดูดีครับใส่มาเต็มคาราเบลเลยตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยเพราะรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใส่แค่บริเวณตรงด้านล่างตรงนี้นะแล้วด้านบนเขาไม่ได้ใส่เขาใส่แบบเป็นวัสดุครอบมาอันนี้ผมชมก่อนข้อแรกว่าคุณเจ๋งตรงที่คุณไม่ประหยัดงบ คุณใส่ฟังก์ชันมาให้ล้นๆโอเคความสวยนะที่บอกนี่คือฟังก์ชันคือฟังก์ชันความสวยนะล้นๆยอมรับในข้อนี้ แต่ข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันยัง ไม่ถูกใจก็คือ ตัวหอยเป๋าฮื้อดีแต่ในส่วนของเรซินผมมองว่าใส่มันหนาไปนิดนึง นะ ชั้นเรซินสีขาวใสๆเนี่ยมันหนาไปนิดนึง พอมันหนาปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะผมรู้สึกว่าผมดูห่างเหินจากเปลือกหอยเป๋าฮื้อไปนิดนึงนะครับเพราะมันโอ้โหดูอยู่ลึกมากเลย นะแต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่กระนั้นคือมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ปัญหาก็คือบริเวณด้านหลังเนี่ยไม่มีระบบ flipper ซึ่งตัวที่เคยได้มามีแต่ตัวนี้ไม่มีให้แต่มีระบบก็คือจะเป็นตัวนี้ เนี่ยครับ เปิดแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาก็ได้แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเลยนะฮะเปิดได้เช่นกัน เนี่ยนะครับเปิดได้นะ ก็ดูสวยดีในหลายๆเรื่องนะเทียบน้ำหนักกันรุ่นเดิมหนักกว่า ใครชอบหนักๆไปรุ่นเดิมใครชอบที่มันแบบเบาต่างกันนิดนึงไม่มากนะส่วนเรื่องของน้ำหนักนี่คืออาจจะจับแล้วเพี้ยนๆไม่ได้มากเท่าไหร่นะอันนี้จะเบากว่านิดนึง นะแต่ไม่ได้เบาแบบน่าเกลียดนะเบาแบบใช้งานได้อันนี้ก็โอเคอยู่นะแล้วก็ในส่วนของตัว ระบบป้องกัน safety ตรงนี้นะ ในเมื่อมันไม่มีระบบ liner lock เนี่ยมันจะไม่มีก้านที่ป้องกันนิ้วชี้กับใบ ทำให้การจับเนี่ยคือคุณต้องเก่งนะคุณต้องมีความเข้าใจเรื่องมีดนิดนึงสันด้านบนก็ไม่มีหยักมาให้นะฮะ สันไม่ได้มีหยักมาให้ทำให้การจับตรงนี้เนี่ยต้องใช้อุ้งมือเนี่ยนะประคองด้านล่างแทนแล้วก็จับใช้งานเนี่ยนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีดมาบาดนิ้วเวลาหลุดไปนะครับ นี่คือข้อควรระวังนะผมก็เลยแนะนำเข้าไปแบบตามเรื่องตำราวตามที่ผมรู้สึกนะผมเป็นคนตรงๆอ่ะผมรู้สึกไงผมก็บอกไปอย่างนั้น <laughs> เขาไม่ชอบไปเลยฮะคุณผู้ชมคนค้าขายด้วยกันมักจะไม่ค่อยชอบนิสัยแบบผมถามตรงๆอย่างเงี้ย พอถามเกี่ยวเรื่อง product เนี่ยคือมันควรจะตอบได้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรมันควรจะอะไรได้ไหมใช่ไหมว่าทำไมถึงรูปแบบอย่างนี้นะครับปรากฏว่า เขาไม่เอาผม <laughs> ซึ่งผมก็ไม่สนนะผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะไม่เป็นไรก็ถือว่านี่เป็นรุ่นที่เอามาให้คุณได้ดูกันแล้วกันนะ ใบมีดเนี่ยนะมันเป็นแกน VG10 ครับคุณผู้ชม เนี่ยนะเขาใส่รายละเอียดมาว่าเป็นแกน VG10 ซึ่งผมก็ดูแล้วพอเทียบกับเอาเจ้าก้านนี้นี่ผมก็จะมีแท่งอยู่นะ เนี่ยนะครับผมพอเทียบกับแท่งดูแล้วเนี่ย นะก็ถือว่า พอใช้ได้ประมาณหนึ่งนะเนี่ยนะสำหรับใบมีดนะ ถือว่าพอใช้ได้แต่เรื่องของความคมอ่ะลองคมกันเลยดีกว่าเนาะจะได้รู้เรื่องไป นะ อ่ะ ผมลองคมเลยแล้วกันนะ นี่กระดาษข้อสอบภรรยา <laughs> นะฮะ โอ้ยแต่ความคม ความคมไม่ขี้เหร่นะความคมไม่ขี้เหร่ฮะ ความคมดี ไม่ขี้เหร่ ก็ ตามที่พี่ๆว่าแล้วกันนะซึ่งอีกฝั่งนึงก็เป็นหอยเป๋าฮื้อนะฮะส่วนดีเขาก็มีส่วนที่ผมติติงไปก็แค่อยากให้แบบมีการบอกผู้ผลิตหน่อยว่าปรับปรุงนิดนึงในส่วนเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของความหนาเนี่ยอะไรเงี้ยผมบอกไปดีๆแค่นั้นเองนะไม่น่าเชื่อว่าจะ <laughs> ไม่เอาอ่ะโอเค950ไม่เอาเอา900แล้วกันครับใครจะรับก็ติดต่อได้เลยครับมี3เล่มเนี่ยมุดเดียวกันเลยนะอันนี้คือเล่มที่1อ่ะเล่มที่1ดูนะเดี๋ยวผมวางให้เดี๋ยวแม่จะงงด้วยนะครับ900ครับพร้อมซองแบบนี้ไปเลยเนี่ยได้แบบนี้ไปเนี่ยนะครับ แล้วก็คงจะไม่ได้รับมาอีกครับคุณผู้ชมเพราะว่าทะเลาะเขาไปแล้ว <laughs> ผมนี่ทำไมทะเลาะเขาไปทั่วนะครับก็ไม่ใช่ครับก็พยายามคัดสรรน่ะให้ FC ให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับทะเลาะกับใครก็ไม่เป็นไรฮะอ่ะเล่มที่1นะแม่อันนี้นะครับวางนี่เนอะแม่ผมจะดูตลอด เล่มที่2อ่ะดูครับอันนี้คงไม่อธิบายเยอะแล้ว ใหญ่ยาวอยู่นะครับคุณผู้ชมไซส์มาตรฐานอยู่เด้ออันเนี้ยนะครับไม่ต้องห่วง ฝั่งของ ในส่วนของหอยเป๋าฮื้อตัวนี้มีสีแบบแซมชมพูชมพูอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชม แซมชมพูชมพูอยู่บ้างแบบนี้เลยนะโอ้ ก็สวยอยู่นะครับตัวที่2วันนี้นี่หอยเป๋าฮื้อ ดึงออกมาปรับเขาให้ นี่ครับระบบล็อกจะเป็นก้านแบบ liner lock นะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะ คุณยังไงคุณต้องดู liner lock ก่อนนะครับเวลาใช้งานปั๊บดึงเลยนะครับผม ถ้าคุณแบบว่าเปิดอย่างนี้นะเปิดปั๊บ แล้วกลัวมันจะงับมือแบบนี้นะครับให้เอามือเนี่ยนะครับผมดัน liner lock ตรงนี้นะครับมันก็จะไม่รับนะ มันก็จะไม่งับมือนะนิดนึงนะครับมันจะมีนิดนึง ดึงเข้ามานิดนึงนะฮะ ผมบอกหมดนะอะไรตรงไหนเป็นยังไงผมเล่าให้ฟังหมดนะครับหวังว่าทุกท่านพิจารณาให้ดีๆก่อนนะครับจะซื้ออะไร ดูตามที่ผมบอกไปชัดเจนนะครับว่าตรงไหนต้องทำยังไงนะ แล้วในส่วนของตัว body อะไรต่างๆเนี่ยครับคุณผู้ชมอันนี้สวยอยู่นะแซมชมพูนะครับถ้าจะเก็บคุณก็ดึงกลับมานะครับ นะตัวนี้เหมือนจะมีปัญหานิดนึงก็คือเวลาเราเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมปั๊บเนี่ย มันจะเหมือนกับแกนก้านล็อกนะครับผมมันจะต้องใช้มือดันนิดนึงนะครับดันช่วยนิดนึง เนี่ยตัวเนี้ยแต่ว่ามันใช้งานปกตินะ อันเนื่องมาจากว่าเอาระบบข้อพับของเขาต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม เขาต้องการให้มัน flow พอต้องการมัน flow ปั๊บเนี่ยนะครับผมตรงก้านล็อกเนี่ยจะต้องแบบนิดนึงให้มันดังกึบแบบนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าไม่ข้อดีคือมันจะ flow มากเนี่ยในส่วนนี้นะเนี่ย ค่อนข้าง flow เก็บง่ายอะไรง่ายนะครับ เนาะตัวที่2 900 บาทนะครับ ให้ทุกอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขึ้นอะไรได้ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ตามที่พอจะเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าของมันไม่มาลงเลยฮะผมรออยู่ก็งงเหมือนกันว่าหยุด3วันขนส่งก็ดันมาหยุดด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ยขนส่งก็อยากเที่ยวแล้วเข้าใจได้ นะเล่มที่1เล่มที่2แล้วก็เล่มที่3ของวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับพื้นยางนะครับพื้นโต๊ะด้านบนเป็นพื้นยางครับนี่ อะไรร่วงไปมันป้องกันการเสียหายอยู่แล้วนะครับ แทนเล่มนี้ถุงหายไปเลยเนี่ยแม่หาถุงเล็กๆใส่ให้ด้วยนะครับอันนี้ นะเล่มที่3ทุกอย่างโอเคดีครับนี่ ทุกอย่างโอเคดีสวยใสวัยรุ่นชอบฮะ เล่มที่3เอาไฟนิดนึงแล้วกันโอ้โหพอได้ไฟปั๊บนี่หอยเป่าฮื้อนี่แสดงแสงยานุภาพเลยนะครับ <laughs> โอ้แต่ก็สวยนั่นแหละนะครับก็สวยนั่นแหละแต่เราก็อยากจะเพิ่มเติมอะไรไปนะครับ จริงๆผมไม่ได้เป็นคนเยอะเลยนะครับเพียงแค่ใช้คำว่าพิถีพิถันมากกว่าเวลาจะเอาอะไรเข้ามาเนี่ย แต่บางทีส่งของไปให้ลูกค้าเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมบางทีนะผมให้แม่แพ็คไว้ดีมาก สุดท้ายแตกสุดท้ายพังก็มีนะครับผมก็ไม่ได้โทษลูกค้าเลยนะขนส่งนั่นแหละเอานู่นเอานี่ไปทับนู่นนี่นั่นอ่ะพังอ่ะมีนะฮะ แต่ตอนผมไปจากผมเนี่ยคือผมพิถีพิถันเลือกแล้วเลือกอีกดูแล้วดูอีกว่ามันจะมีปัญหาไหมอะไรไหม นะสุดท้ายไปถึงนู่นพังเหมือนเดิม <laughs> 1 2 3เอาอันไหนบอกคุณแม่แล้วกันนะครับผม ต่อมาขออนุญาตอะไรดีเนาะหมดมุกจะคุยหมดเรื่องจะเล่นนี่ ปรับเขาให้มี3เล่มอันนี้มี3เล่มอันนี้มีเล่มเดียว คราวหลังจะได้งดเอามาจำไว้ เขาเรียกว่าเจ็บไม่จำนะฮะอ่ะ ดูตัวนี้ก่อนดีกว่าเหลือตัวเดียวคุณผู้ชม250ส่งฟรีไปเลยนะอันนี้250ส่งฟรีคือนอกจากไม่ได้กำไรแล้วไม่พอนะครับการเก็บปลายทางก็จะโดนเข้าเนื้อนิดนึงนะช่วงนี้ก็มีพี่ผู้ใหญ่บอกว่าโอ้อาจารย์เอ้ยขายอย่างนี้ก็แจกไปเลย <laughs> โอ้โหโทษทีนะครับผมจริงๆแล้วผมต้องหมุนของนะครับเรื่อยๆนะอย่างน้อยๆพอได้ค่ากินค่าข้าวอยู่บ้าง ก็ยังดีนะครับขอให้มันเหลือมากกว่าขาดทุน เป็นใช้ได้นะครับนะอ่ะสำหรับตัวนี้จะเป็นทรงงานปังตอครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะแต่ว่ามันทำทรงมาแบบนี้เนี่ยเหมือนไม่ใช่เนาะดูเผินๆผิวๆเนี่ยเหมือนเหล็ก D2 เลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาแจ้งมาว่าเป็นงานสแตนเลสนะ แต่น้ำหนักเนี่ยโคตรดีเห็นบางๆแค่นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่จะว่าบางก็ไม่บางนะสันหนากว่าเมื่อสักครู่อีกนะเนี่ย สันหนาว่าก็4 มิลนะคุณผู้ชมฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าไปสันหนา7 มิลคือเป็นซามูไรได้แล้วนะตัวเนี้ย <laughs> สันหนานะแล้ว full tang ด้วยครับคุณผู้ชมงานชิ้นเดียวทั้งชิ้นงานเลยประกับไม้ ได้ประกับไม้ไปตอกได้หมุด2จุดสันท้ายร้อยเชือกได้ นะ ก็ไปทรงปังตอนะครับใครจะเอาไปยำเอาจะไปทำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เนาะ ความคมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับรับประกันให้ว่าคมแต่ใช้ไปนานๆแล้วก็ดูแลเขานิดนึงนะครับดูแลน้องนิดนึง นะ <laughs> น้องตัวจิ๋วๆแบบนี้ ตัวจิ๋วทรงปังตอ250 บาทส่งฟรีมีซองผ้าไนล่อนแบบนี้ไปให้ด้วยครับใส่แล้วเก็บแบบนี้เลย นะ มีเล่มเดียวนะจ๊ะ ปรับไม่พอฮะเบอร์2ของวันนี้อะไรหนอ เบอร์2ของวันนี้ครับมีซองผ้าไนล่อนไปให้เหมือนกัน แต่ว่าสวดทรงองค์เอว จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ บริเวณด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามไม้แท้ตอกด้วยหมุด2จุดนะครับผมซึ่ง ลายไม้เนี่ยนะน่าจะเป็นไม้ประดู่นะดูจากลวดลายเนาะนะมีการแบบขัดมาเรียบร้อยสันท้ายร้อยเชือกได้บริเวณปลายมีดเนี่ยจะเป็นปลายตัดเฉียงครับมีเส้นสายที่ค่อนข้างสวยงาม นะสวยงามตามท้องเรื่อง ก็เล่มนี้ถ้าใครจะรับจิ๋วๆแบบนี้จับก็ได้นะโชคดีตรงที่ด้านบนเนี่ยพยายามให้สันเป็นกระดูกงูมาด้วยนะ พอจับไปปั๊บเนี่ยยังพอช่วยให้มันหนึบได้บ้าง ตรงท้ายก็เข้ากับอุ้งมือพอดีเนาะก็เท่ากับว่าเล่มนี้เนี่ย การจับเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับไม่เสี่ยงเท่าไหร่ นะถ้าคุณจะรับเล่มนี้ก็250ส่งฟรีฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า เหลือ1เล่มเบอร์2วันนี้เหลือ1เล่ม แล้วก็ อีก2เล่มสุดท้ายเหมือนกันนะครับเป็นเบอร์4เบอร์3ขายไปแล้วนะเหลือเบอร์4เหมือนกัน นี่อันนี้คุ้มค่าต้นทุนมาแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะแพงกว่าอีก2เล่มเมื่อสักครู่นี้บริเวณด้ามจับเนี่ยจะมีตัวล็อกนิ้วให้ด้วยนะเนี่ยตรงตัวล็อกนิ้วเนี่ยแล้วก็ในส่วนของด้ามจะเป็นด้ามประกับไม้แท้ตอกได้หมด2จุดครับสันด้านบนเป็นสันกระดูกงูพอจับแบบนี้ปั๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้าง smooth นะฮะ เปิดกล่องพัสดุก็ได้นะคมกริบอันเนี้ย คมกริบเลยถ้าใครจะรับก็250ส่งฟรีครับ วันนี้ผมจะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะไม่รีบไม่เน้นนะไปเรื่อยๆไม่เน้นยอดครับวันนี้ เน้นมีอะไรลง <laughs> ทีเนี้ยเมื่อกี้เปรียบเทียบมีดพับไปแล้วใช่ไหมขออนุญาตเปรียบเทียบงานสำเนา ของแต่ละสำนักกันหน่อยดีกว่า หัวจะปวดครับวันๆหัวจะปวดนะ เริ่มกันที่ตัวนี้เนี่ยซองมันมีปัญหานะผมเลยปล่อยราคาแค่300ส่งฟรี ส่วน2เล่มนี้เนี่ยนะก็เล่มละ300เช่นกันส่งฟรีแล้วผมจะเทียบอะไร เฮ้ยมันไม่ใช่นะมันคนละทรงกันนี่หว่าเอ้า แล้วไปเอาอะไรส่งกันไปไหนแล้วเอาไปแล้ว ส่งซอกกระดูกไปแล้วนะครับคุณผู้ชม2เล่มนั้นไปซะแล้ว เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ครับ แกะออกมา ดึงออกมา หมับเขาให้นี่นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้เป็นงานซอกกระดูกที่ด้ามจับเป็นด้ามไม้ตอกได้หมด3จุดนะครับวัสดุเป็นงานฟูลแทงไปด้วยนะตัวนี้นะกรรมวิธีในการทำของเขาขึ้นรูปต่างๆเนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในการซอกกระดูกครับและไม่พอในส่วนของใบมีดเนี่ยมีการปัดเงาด้านล่างตีตาแบรนด์ของโอมากาเสะไปด้วยบริเวณด้านบนเนี่ยก็ใส่เป็นสีดำนะฮะลงยาเป็นสีดำแล้วก็จะมีปุ่มเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับนะเป็นหลุมๆไปเลยอันเนื่องมาจากว่าใช้ในการหั่นเนื้อหมูจะได้ไม่ติดกับตัวใบมีดอ่ะซึ่งปัญหาเนี้ยมันเกิดมาตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นคนที่ทำกับข้าวเนี่ยจะรู้ดีว่าการหั่นเนื้อหมูบางๆเนี่ยมักจะติดด้านข้างจะต้องเอานิ้วชี้ลูดลงมาอันเนื่องมาจากว่ามันไม่มีช่องให้อากาศแทรก แต่ว่าตอนนี้มีฟังก์ชันนั้นให้พร้อมกับตรงปลายซอกกระดูกได้นะสันหนาประมาณ4มิลแต่ว่าด้านบนตรงปลายจะเป็นสัน slope นะพอให้ด้ามจับตัวนี้ก็ดูสวยดีนะ ก็ประมาณนี้เนาะอีกฝั่งแบบเรียบๆนะครับอีกฝั่งแบบเรียบๆโอมากาเสะครับ300ส่งฟรีไป ซองมันขาดไม่งั้นผมก็ขาย350ไม่รวมส่งนั่นแหละ พอดีซองมันขาดนิดนึงเนี่ยให้ดูกันก่อนเนี่ยนะครับเนี่ยนะซองมันขาดนะ ไม่ใช่ว่าสั่งซื้อไปถึงบ้านเอาอาจารย์ซองขาดเนี่ยผมบอกตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ <laughs> บอกตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ ถามว่าซองขาดได้อย่างไร น่าจะเป็นที่ขนส่งตรวจสอบไงนะเพราะกล่องอะโดนอะไรทิ่มมาก็ไม่รู้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับโดนทิ่มเข้ามา ซองขาดเลย ขนส่งเนี่ยตัวทำลายล้างนะครับคุณผู้ชมสำหรับผมนะ ขนส่งที่แบบ เขาทำงานนะผมก็ไม่ได้ว่าอาชีพเขาแล้วนะครับนะไม่ได้ดูถูกใครแต่ผมพูดแค่ ตัวผมเองอะสินค้าที่เป็นวัตถุมงคลอะ พังไปกับขนส่งอะไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้น อย่างงานเหล็กน้ำพีงานปลุกเสกของอาจารย์บางท่านน่ะส่งไปเนี่ย ทำแตกทำอะไรกันแบบโอ้โหแล้วล่าสุดอะผมแจ้งเคลมไปอะจนบัดเนี้ยผมยังไม่ได้เงินคืนเลยครับยอด 3,900 ไอ้ 3,500 ยอด 3,500 ขนส่งผมส่ง ให้เนี่ยนะ ทำประกันด้วยผมยังไม่ได้ตังคืนเลยครับของก็เสียหายผมก็ต้องส่งของส่งผมคืนตังลูกค้าไปแล้ว นะของที่เสียหายเนี่ยคือผมก็ขาดทุนไปแล้ว 3,900 คุณผู้ชมคิดดูฮะไอ้ 3,500 ไม่ 3,900 แล้วขนส่งก็ไม่รับผิดชอบอ้าวแล้วที่ผมเสียตังค์ทำประกันไปล่ะ เขาก็ไม่ดูแลผมนะครับอันนี้คือแบบความแย่ความห่วย นะ อ่ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อครับ มี2เล่มนะ อันนี้จะเป็นทรงแบบสอดนิ้ว เนี่ย คุณภาพนับวัน นะ เขาจะพยายามกักสเปคมาเรื่อยๆ นะดูจากซองเมื่อสักครู่เนี่ยนะเนี่ยผมให้ดูซองก่อน คุณดูครับ บางเชียบนะ หนังPUอัดนะเนี่ยมีริ้วรอยนิดนึงนะครับเนี่ยผมให้ดูชัดเจนนะครับ หนังPUอัดบางเชียบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยได้ใช้ซองก็ไม่เป็นไร ใบมีดเป็นงานสแตนเลสนะครับเป็นงานสแตนเลส C40C แต่ว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยลงยามาเป็นสีดำแบบเข้มข้นคือตัวมีดนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่มีซองอ่ะที่เหมือนจะ drop สเปคซองลงมาซึ่งเอาอีกแล้วครับมาแนวเดียวกับแลมโบ้เลยนะวันนี้เขาเรียกว่าผมตั้งชื่อคลิปว่างานที่ผิดพลาดดีกว่า รู้สึกว่ามันจะ fail ไปหลายงานแล้วนะครับเนี่ยนะมันจะ fail ไปหลายงานแล้ว ผมจะใช้ชื่อคลิปว่างานมีดที่ผิดพลาดนะคอยดูครับนะตั้งจริงด้วย นี่สันท้ายร้อยเชือกได้นะครับ ตรงนี้ก็แต่สวยงามนะผมว่ามีดเชฟตัวนี้สวยงามนะจะเป็นทรงแบบเดบะนิดนึงมีตัวสอดนิ้วอ่ะบอกคุณแม่ผมแล้วกันว่าแม่จะเอาไอ้ตัวด้ามน้ำตาลเนี่ยที่แบบสอดนิ้วได้เนี่ยเอาไปนะเล่มนี้300ส่งฟรีครับ มี2เล่มปกติ350ไม่รวมส่งด้วยนะครับแต่วันนี้มันไส้เลยครับเพราะว่าซองมันมีปัญหานิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมผมจะทำไงได้นะไหนวะ เมื่อกี้เห็นเนี่ยนะ เนี่ยนิดนึงเนี่ยครับ เซ็ง ถ้าเป็นที่อื่นก็คงแบบหมกเม็ดขายไปแล้วมันไม่ได้มีปัญหาเยอะใช่ไหม ผมไม่ใช่ครับ วันนี้งานที่เฟลนะ ไปต่อ ไม่สิ้นกระดิ้นต่อครับเดี๋ยวรอผมกลับจากญี่ปุ่นก่อนนะครับช่วงเมษา จะไปญี่ปุ่นไปดูที่แหล่งผลิตแล้วก็แหล่งที่แบบรับเข้ามานะครับคุณผู้ชมจะได้แบบสบายใจด้วยเดี๋ยวถึงตอนนั้นถึงญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผมไปช่วงประมาณสักวันที่9ที่10เมษายนเนี่ยนะครับ ไปอยู่สัปดาห์นึงก็ เอาเงินจากการกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ครู <laughs> นี่ทั้งนั้นนะฮะไปนะอ่ะ ต่อเนื่องนี่ไม่พอครับ แลมโบ้ 4ที่มีปัญหา คุณดูนะ คนที่จะไปซื้อของที่ไหนอะไรยังไงคุณดูครับ พ่อค้าที่มันห่วยแตกนะมันทำอะไรที่มันแบบโอ้โหระยำใจเหลือเกินนะต้องใช้คำนี้ผมไม่เคยจะพูดอะไรที่มันแย่ขนาดนี้ คุณลองดูนะ อันนี้มันแยกๆกันมานะครับที่เป็นงานสำเนาเข้าใจได้ว่างานสำเนาแต่เปิดมาดูก่อนอะ เริ่มกันที่ส่วนนี้ เริ่มกันที่ส่วนนี้ก่อนคุณดูนี่นะครับ มีคนจะขอซื้อแลมโบ้ 4ผมเยอะมากนะแต่ผมไม่เคยปล่อยให้ใครเลยเล่มเนี้ยเพราะคุณต้องเห็นว่าความชั่วของคนที่มันสักแต่ว่าจะขายเนี่ยเป็นยังไงอ่ะ คุณดูนี่ครับ ใบโค้ดตัวเลขนี้เนี่ยนะมันเป็นใบของรับประกันคุณภาพบอกว่าไอ้เจ้าเล่มเนี้ยมันรหัส36017นะก็คือเล่มที่ 36,017นะจากทั้งหมด 40,000 เล่มนะโอเค ทุกอย่างโอเคนะอ่ะโอเคตัดภาพมา คือซองเนี่ยห่วยแตกตามสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยห่วย ไม่พอ ดูแลมโบ้ 4ดู ผมไม่เคยเจองานสำเนาที่ไหนที่ห่วยแตกขนาดนี้ฮะ น้ำหนักไม่ได้เรื่อง บางก็บางไม่พอแต่คุณจำเมื่อกี้ได้ไหมโค้ดตัวเลขที่ผมบอกเมื่อกี้จำได้ไหม ไม่มีตอกนะครับ ถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้นแสดงว่าไอ้พันนี้เนี่ยมันเอามาสับ มันไปเอาตัวเนี้ยที่เป็นแลมโบ้ 4เนี่ยจากงานแบรนด์ที่ สำเนาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของจีนเอามาใส่แทนในตัวที่มันมีอยู่ ซึ่งถามว่าทำไปทำไม นะ ทำไปทำไมถามว่าอย่างเงี้ยขายได้ไหมมันขายได้แต่มัน750ไม่ได้ตัวเนี้ยมันควรจะ550พอ ขายจะเอา550ไป นะวันนั้นมีคนมาขอ750 750ผมไม่ขายนะมีคนติดต่อมาเยอะมากขายไปขายขี้หน้าพอดีครับนะถึงเราจะขายงานที่มันสำเนาแต่ก็ต้องไปสำเนาที่มันอยู่ในกล่องของมันโดยเฉพาะไม่ใช่ว่าไอ้คนนั้นมันเอามาสอดแทรกนะครับเนี่ย นะ ห่วยที่สุด พูดแล้วของขึ้น นะ ดูอย่างแลมโบ้5ตัวนี้อ่ะคนละเจ้านะอันนี้แลมโบ้4เดี๋ยวผมเอาเจ้าใหม่ถามว่าทำไมต้องเอาเจ้าใหม่เพราะว่าเจ้าเดิมละของหมด ผมก็เลยติดต่อว่าเจ้านี้เนี่ยมีของไหมอ่ะก็ได้มาซึ่งได้มาราคาแพงด้วยนะผมได้มาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเพื่อให้มีส่งให้ลูกค้าเนี่ยผมได้มา700กว่าบาทนะครับเล่มเนี้ยรวมค่าส่งไปแล้วนะ780 บาทขาดทุนด้วยเวลาขายนะแต่ถามว่าทำไมต้องเอามาเพราะวันนั้นมีลูกค้าสั่งแลมโบ้4แล้วผมไม่มีของให้แต่บังเอิญนะผมเผลอรับไปแล้วผมคิดว่ามีของปรากฏว่าอันนี้มันไม่มีครับผมก็เลยต้องไปสั่งเพิ่มมาสั่งราคาปลีกมาเลยครับ780 บาทไม่รวมส่งเลยนะค่าส่งอีก40 กว่าบาทนะครับ800 กว่าบาทปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาคือแบบอ๋อนี่ โอ้แย่นะแย่ ใครจะเอาก็550พออะเล่มเนี้ย ส่งฟรีให้ด้วยครับนะ แม่ระวังนะครับแม่พอดีไม่ได้เก็บใส่ซองนะครับเดี๋ยวแม่เปิดกล่องนี้มาแม่ระวังนิดนึงนะครับ บอกคุณแม่ด้วยครับเพราะคุณแม่ผมก็ดูเหมือนกัน นะต้องระวังนิดนึงครับอ่ะแม่ระวังเลยครับ อ่ะ คุณดูนะอ่ะดูงานสำเนาจากร้านที่ผมได้ dealer มาอันนี้ดี ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนะแต่คุณดูก่อนอ่ะ ใช่ไหมอันนี้น่าจะตรงนะ นี่ ดูที่ใบ congratulation ก่อนเลยครับ นี่นะเลขโค้ดครับ1316ไอ้15316ต่อ 40,000อ่ะโอเคนะมีใบ congratulation มาด้วยนะ นะ congratulation on your เนี่ยนะครับผมอ่ะ นี่นะปรับเขาให้ ซอง ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงเมื่อกี้จะเห็นว่ามันมีพับๆนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวจะแข็งกว่านิดนึงแล้วอ่ะดูวัสดุครับ ใบดำ อ่ะนี่ แบบนี้ครับ15316ต้องมีแบบนี้ด้วย นะ ด้านบนงานสีแบบนี้เนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอาจจะดูแบบไม่เนียบหน่อยแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจการลงยานะครับ ในราคาเท่านี้ลงยาแบบนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะตัวนี้950ส่งฟรีอันนี้ดี สบายใจนะอันนี้ผมปล่อยได้ถ้าใครจะเอา950ส่งฟรีครับตัวใหญ่เบิ่มสุดในร้านตอนนี้เหลือเล่มเดียวแลมโบ้5ตัวเนี้ย อันเนี้ยสบายใจปล่อยแบบสบายใจนะไม่มีปัญหา นะซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้ พูดแล้วหัวจะปวด เก็บเดียวครับ แค่นี้พอละแลมโบ้5เนี่ยครับเนี่ย แล้วเล่มเดียวด้วย ครับเนี่ยเนาะความเป็นจริงครับใครจะมาเปิดร้านมีดดูความเป็นจริงฮะ ดูความเป็นจริงเอาครับเราจะรู้ว่ามันไม่ง่ายจริงๆฮะรับมือกับอะไรก็ไม่รู้ตัวกี่อย่าง อ่ะด้านบนหน่อยนานและอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสปาร์ตา ยาวนะ ยาวเลยใบดำมีใบเงินอยู่ตัวนึงตรงนู้นอันนี้ใบดำนะครับ วอเตอร์ จากแบรนด์วอเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ คือยอมรับอยู่เรื่องหนึ่งว่าไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรดีนอกจากหวดหญ้า ตัดแต่งกิ่งบ้างอะไรบ้างครับพอทำได้นะก็แล้วแต่ว่าจะเอาไป adapt ทำอะไรนะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยเป็นพลาสติกไฟเบอร์ตอกได้หมด3จุดนะครับแล้วก็อีกจุดที่4ก็คือจะเป็นตรงท้ายเนี่ยตรงติ่งๆเนี่ยจุดที่4นะ1 2 3 4ใส่มาเป็นแบบ4แฉก service ได้ง่าย full tang นะแต่สันไม่หนามากครับประมาณ 3-4 มิลนะตลอดทั้งชิ้นงานเลยครับผมยาวมากกว่า17นิ้วขึ้นแน่นอนนะจำไม่ได้ว่ายาวเท่าไหร่เล่มเนี่ย นะ นี่นะครับ จากแบรนด์ Water Arm นี่มีอีกใบนึงนะจะเป็นสีเงินนะครับจะอยู่ตรงนู้นเนี่ยนะเดี๋ยวสีเงิน นะถ้าใครจะเอาก็เล่มละ350 บาทไม่รวมส่งนะครับเนาะมีเหลือ3เล่มสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าประมาณนี้ดีกว่าครับวันนี้ ไม่มีของอะไรเร้าใจให้คุณผู้ชมก็ขออนุญาตลงวิดีโอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับเบอร์โทร 063-130-5304 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ